กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ โดยวันนี้ผมก็มารีวิว deck อีกเช่นเดิมครับผมก็คราวนี้เป็น deck ไซคิกนะครับ ก็หลังจากมีการอัปเดตมาพักหนึ่งละก็นี่คือ deck ไซคิกเล่นชุดล่าสุดนะครับผมของผมนะ ก็วันแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับก็ monster ไซคิกนะครับผมก็จะเป็น monster ไซคิกแบบทั่วไปนะครับ หลักๆเลย ผมยังไม่เปิดได้การ์ด UR ของไซคิกนะครับ ถ้าเกิดใครมีมาเนี่ยก็สามารถใส่แทนได้เลยนะครับ รับรองว่าเก่งแน่นอนครับ ครับไซคิกตัวนี้นะครับผมอย่างแรกก็เป็นไซคิกที่ได้มาจากกิจกรรมนะครับผมของอีเวนต์ ของบาคูระที่ผ่านมานะครับ มาจากการแลก1ใบนะครับผมกับมีการเปิดตั๋วรายวันนะครับอีก1ใบนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครไม่มีการ์ดใบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมหาใบอื่นแทนได้เลยเพราะ2ใบนี้ไอใบนี้ครับผมมันเปิดหาไม่ได้นะครับ ต่อไปครับผมก็คือไซคิกตัวนี้นะก็จะเป็นของที่อยู่ในชุด ซองนางฟ้าครับ ก็ถ้าเกิดเอฟเฟกครับถ้าเกิดจบ turn เนี่ยมีการ์ดไซคิกแค่ใบนี้ใบเดียวนะมันจะทำลายตัวมันเองนะครับ และ เราสามารถจ่ายได้ point 1,000ครับเลือกทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักที่เซตอยู่ฝ่ายตรงข้ามได้ครับเซตคว่ำอยู่นะครับก็สามารถทำลายได้ครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเปิดหนีมาแล้วก็จ่าย 1,000 ฟรีเลยครับ แล้วครับต่อมาครับผมก็อันนี้เป็นไซคิกตัวล่าสุดนะครับผมที่เข้ามาในชุดแวมไพร์ลอร์ดนี้ เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบธรรมดาแบบพิเศษนะครับเราจะ gain life point 500ครับตามจำนวนไซคิกที่อยู่ในสุสานของเราครับ ก็ลงมาเป็นตัว gain life ของเรานะครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นไซคิกที่อยู่ในชุดของไซคิกที่เข้ามานะครับอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับผมก็คือจ่าย life point 1,000ครับเอา monster ไซคิกที่ถูกในรีมูฟโซนครับเอากลับขึ้นมือครับ ครับส่วนการ์ดใบนี้ก็คือจ่าย life point 500นะครับผมไซคิกที่ถูกทำลายเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นทำลายการ์ดใบนี้แทนนะครับก็เป็นการ์ดตายแทนเพื่อนครับ มันมีการอัปเดตใหม่นะครับผมก็คือใบนี้ครับอย่างแรกเลยทำไซคิกแรงขึ้นครับจ่าย life point 1,000ครับจากนั้นเลือกทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามเลยจ่าย 1,000 แล้วทำลายทิ้งเลยครับแต่เราต้องมีไซคิกอย่างน้อยควบคุมอย่างน้อย1ใบนะครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่แลกกับพ่อค้านะครับ ต่อมาครับก็ การ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อมีไซคิก monster ลงมาอัญเชิญแบบปกติครับเราสามารถจ่าย life point 500ครับจากนั้นไซคิกตัวนั้นจะเลเวลขึ้น1ครับจากนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น300ครับ ละครับก็โหดครับผมต่อมานะครับผมก็อันนี้พวกการ์ดกับดักทั่วไปนะครับ หลักๆจริงๆแล้วก็การ์ดใบนี้ครับผมกับการ์ดใบนี้ที่ทำให้ไซคิกโหดขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ครับผมเป็นการ์ดที่อยู่ในชุดของคาออสโซเยอร์นะครับเป็นชุดที่ก่อนหน้านี้นะ ก็เปิดหาไม่ยากนะครับก็ลองเปิดหาดูได้ครับ โอเคประมาณนี้นะครับว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อ๋อผมใช้เอฟเฟกต์ของบาคูระนะครับก็ถ้ามีใช้ point มีการเสีย life point ครบ 1,000 เราจะทำการเอาการ์ดไปสุดลงสุสานครับจากนั้นก็ gain life 300ครับ เอาละครับผมเจอยูกิครับ Power of Dark ครับ โอเคครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับลงไซคิกไปก่อนเลยครับ จากนั้นก็ลง Mirror Wall ไว้ขู่นะครับ มาดูกันนะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรได้บ้างนะ โอเคครับเข้าเธอจั่วการ์ดเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับก็สตาร์ทด้วย เวทมนต์ Psychic เลยครับ เอาไปทำลาย monster ทิ้งไปเลยนะครับ อือฮึ เมื่อมีการเสีย life point ที่ครบ 1,000 ครับใช้ skill เลยครับ ลงไปครับ ตี2ตัวเลยครับ อีกทีครับ ผ่านครับ แลก 1,000 แต่ฝ่ายตรงข้ามเกือบตายนี่ถือว่าคุ้มนะครับ เซเบรัสนะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะเพื่อจะเอาพลังโจมตีนะครับให้มากกว่าเรา ครับมีเลวอลครับ อือฮึนั่นแหละจอบเวทการูบ๊ายบายบ๊ายบายเชดเกิลตายตรงนี้แหละ จบเกมไวมากครับ แล้วครับผมก็คราวนี้เจอซึนามินะครับก็ deck Psychic นะครับผมไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่มันจะปิดเกมไวนะเพราะว่า concept deck Psychic มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมมันต้องรีบปิดเกมฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่งั้นตัวมันจะตายแทนนะเพราะว่าเอฟเฟกต์การจ่าย life point บางครั้งก็จ่ายมากเกินไปก็อาจถึงขั้นตายเองได้เลยครับ โอเคครับ คีย์การ์ดเราขึ้นด้วยแหละ ลงไปเลยครับ ลงไปนะครับ จ่ายครับ ลงไปเลยครับ ผ่านครับ เราสตาร์ทด้วยมอนพลังโจมตี 2,000 นะค่อนข้างจะกดดันฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ครับก็ต้องลองตีดูนะครับผมจะเป็นอะไรก็ไม่สนน่ะแต่ลูกเดียวว่า เอาเลยทำลายทิ้งไปเลยครับ จ่าย life point 1,000 ครับ โอเคครับโม่กองครับ ลงไปครับ จ่ายครับ จ่ายอีกทีครับ โม่อีกทีครับ ตีเลยครับ มีแก้ไหมไม่มีตายนะ อีกทีครับ เกือบนะครับไม่มีถึงขั้นตายเลยนะครับเนี่ย ผ่านครับ โอเคเข้า turn จั่วการ์ดครับ ก็จ่าย 1,000 เลยครับ อันนี้ก็โชคร้ายเหลือเกินออกมาเจอคีย์อย่างนี้ก็พูดไม่ออกเลยครับ ตั้งตีครับ โมกองครับ ตีเลยครับ อีกทีครับ โหดมากตานี้การ์ดขึ้นอย่างนี้ ไม่ชนะก็แปลกแล้ว เอาละครับผมก็เด็คนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆเลย ส่วนการ์ดตัวนี้นะครับผมจะใส่ไม่ควรใส่มากนะครับผมใส่2ใบนี้ผมก็ว่าหนักเหมือนกันนะจะใส่ใบเดียวก็ได้นะครับผมบางครั้งมันอย่างที่บอกครับมันไม่อยู่ติดสนามนะครับถ้าเกิดเราไม่มี Psychic ใบอื่นอยู่นะครับ ถ้าเกิดอนาคตมันมี combo ที่สามารถเรียก Psychic ออกมาเยอะๆเนี่ยการ์ดใบนี้ก็โอเคครับแต่ตอนนี้คือมันยังไม่ค่อยมี combo ที่เรียก Psychic มาได้ Psychic ต้องเรียกมาจากการรีมูฟเท่านั้นนะครับอนาคตก็คงมี Psychic ที่เล่น combo กับการรีมูฟขึ้นมาออกมานะครับดังนั้นการ์ดใบนี้ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับอนาคตได้ใช้แน่ๆครับตอนนี้ก็ติดไว้สักหนึ่งใบก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นการ์ดที่เคลียร์ทางได้ดีนะครับ ละครับหลักๆจริงส่วนการ์ดใบนี้นะครับผมหัวใจหลักคือทำมาเพื่อ gain life นะครับหัวใจหลักสุดๆเลยเนี่ยก็คือการ์ด2ใบนี้นะครับผมใบนี้แล้วรับว่าแรงมากนะครับผมเพื่อแบบ Psychic นี่เรียกว่าเป็นการ์ดท่าไม่ตายเลยแหละจ่าย 1,000 ทำลายการ์ดอะไรก็ได้เนี่ยครับผมไม่เสียมือครับเสียแค่ life อย่างเดียวนะโหดมากอีกใบหนึ่งก็ครับผมก็คือใบนี้เพราะว่า Psychic เราไม่มีการ์ด field เหมือนชาวบ้านเขานะครับดังนั้นก็การ์ดใบนี้แหละครับผมดีมากนะครับทำให้ Psychic เรามีพลังโจมตีที่สูงสามารถสู้กับ monster ที่ได้ยืนได้นะครับ หลักๆจริงก็มี 2 ใบนี้นะครับผมใครอยากจัด deck Psychic จัดไม่ยากนะครับผมเพราะว่าส่วนประกอบส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยที่ใช้เนี่ยครับผมมีการ์ดแค่เป็นระดับการ์ดระดับ R ครับส่วนใหญ่นะส่วนพวก SR ส่วนนั้นสามารถหาอะไรแทนก็ได้ครับ แนะนำให้เล่นบาคูระนะครับผมเพราะมันจะเล่นง่ายนะครับผมเพราะว่าบาคูระมันมี skill gain life มานะครับก็เหมาะมากนะครับผมกับ deck Psychic มากเลยครับ โอเค วันนี้ก็คงรีวิวแค่นี้นะครับฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมงั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ